เมื่อก่อนนี่เฮือนเรานี่ได้ไปอาศัยอยู่พู้น
เจ้านั่นบ่เคยเห็นบ่
แม่น แต่ข้อยน่ะบ่ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่น
เอ้าไผสัมภาษณ์
ตอนนั้นเห็นแต่อันทางบ่จิตนั่นแหละ
อ๋อ
ทางบ่แซน เราอาศัยดินเขาเจ้าอยู่บ่น้องหลาตอนนั้นน่ะ
โดยขออยู่ดินเพิ่นนำบ้านนี่แหละ เพิ่นว่าให้อยู่จัก2-3
แม่น
ปีแหละอยู่เท่าใดปีก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะเดินเพิ่นเด้เทื่อเพิ่นอยากดำไร่ดำนาใช้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นไปปลูกอยู่ไร่นาได้บ่โอ
โดย
อ๋อ ก็เลยซุมื้อนี้เจ้าก็เลยมาอั่นขออยู่เฮือนของพ่อของบ่าวแสน
ว่า
โดย
เนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ่ซื้อดินให้เจ้านี่
ดินเราอันนี้เราซื้อ แต่ว่าเพิ่นก็เสียเงินให้มื้อหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็ออกนำ
โดย
ดินน่ะจักหมื่นดินน่ะ
ดิน30,000เราให้ไปได้ 20,000
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็
อันเพิ่นสิได้20,000นี่ก็ตั้งเท่าใดปีพู้นใด <laughs>
<laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของพ่อไปน้อยเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับพ่อน้องแฝดน้อยอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มเติมก็อยู่พี่แหละพี่น้องบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาหาทางน้องใต้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ มาอัปเดตเยี่ยมยามตามข่าวทางน้องใต้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เมื่อก่อนเฮาก็ได้เปิด ถ่ายเปิดใจเปิดหยังเนาะพี่น้องก็แต่ว่าฐานะครอบครัวของน้องก็ ค่อนข้างจะทุกข์ยากลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพราะว่าน้องเพิ่นก็คือสิฮู้ๆกัน FC อาจจะฮู้ดีพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็เคยมีการช่วยเหลือเข้ามาทางอัน เฮือนชานแหน่เล็กน้อยพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่เสาซี่สับลาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้อง มีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเข้าไปรับชมนำกันเลยเพราะว่าน้องตายก็นั่งถ่ายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
สบายดีน้องหลานสบายดี
สบายดี
น้องตาย
น้องตายอรไทย
ว่าน้องกระต่ายเนาะ
<laughs>
ติโตพี่น้องคนผู้งามจบเจือได้นี่นะ
น้องตาย เอาก็คนบ่งามแหล้วสาวน้อย
ตอนน้อยอายุ17 18บ่
แม่นอายุ17 18
17 18แล้วบ่ล่ะ
โดย
อ๋อ17 18หลายๆคนก็คือสิคุ้นหน้าคุ้นตา
แม่น
เพราะฉะนั้นทางช่องเขาเบาแสนบ่จิตเนาะ
แม่นแม่น แม่น
เพิ่นเคยช่วย
แม่นเพราะว่า
ในเมื่อก่อนแล้วเนาะ
ในเมื่อก่อนนั้นเพิ่นเคยช่วยในเรือนชานหั้นแหละเนาะ
วันชอบชมซะ
แม่นเพราะว่าเรือนน้องก็ยังบ่ทันแล้วเด้เนาะน้องตาย
โดย
แต่ว่าทางทีมงานเฮาปัดทายไปคนละโหมดอีกได้นี่
แม่นคนละแบบ
แม่นเปิดใจแน่แล้วก็ช่วยเหลือแน่
เปิดใจนำช่วยเหลือนำ
ผสมกัน
ผสมกัน
ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ มาแต่นาบ่ล่ะ
โดยมาแต่นาฮอดเมื่อกี้นี่
โอ้เป็นจั่งใด
กำลังมาแต่นา
ขี่รถบ่คือย่างมา
ย่างมา
ย่างมา
โดย
ขาจนลอย
<laughs> ก็ลอยอยู่
<laughs> นาไกลแน่เนาะ
โดย
บ่บอยบ่บอกให้เรามานี่หึ
ค่อยนี่แหละบอกว่า
บ่าวบอย
<laughs>
โอ้ยบ่าวบอยนี่เนาะ
เห็นผู้สาวน้อยเนี่ยบ่ได้อยากสัมภาษณ์โลดบ่บอยเนาะ
แม่นมานอนเรือนผู้เดียวบ่
โดย
โอ
เอ้าจะบ่ย้านบ่ล่ะ
้
บ่ย้านเราเคยนอนแล้วเด้เรานอนโดนแล้ว
โอ้เพราะว่าเรือนพี่น้องก็อยู่ใกล้นี่เนาะ
โดย
ย้านบ่บ่ย้านผีบ่
บ่ <laughs>
เพราะว่าเรือนข้างๆนี่ก็อยู่ใกล้นี่เด้เรือนพี่น้องก็
อื ม
เราคุ้นเคยเราก็บ่คิดย้านนะ
เออแบบบ่ย้านผู้บ่าวผู้แพ้วสิมาอั่นปีนปองหยอกปองเยี่ยมบ่นะเนาะ
แม่นแม่น แม่น
เขาเข้าบ่ได้ดอก <laughs> ล็อกแม่นบ่ยน้องตายก็ย้านคือกันแหล้วเว้าอั่นโจรขโมยมาเนาะ
หลอกไว้บ่ เออ
โอ้
อืม
ขโมยหยัง
โอ้ยอันตรายได้อบ่บอย
<laughs>
แม่นแม่น
น้องเพิ่นมานอนบ้าน
เรื่อง แบบข้าวน้ำมันจะกินมาแต่นาบ่หรือว่ามากินอยู่เรือนบ่
โดยกินมาแต่นาเพราะว่าเอาครัวไปนาแล้วเด้บ่ได้ปะเรือน
กิน โอ้แม่เจ้าบ่ได้มานอนเรือนจักเทื่อบ่
อื้อแล้วนาพู้นแหละข้าวขึ้นเล้าพู้นแหละเพิ่นสิมา
โอ้
เพราะว่าเราก็เทินแล้วเด้
เจ้านี่มานอนเรือนคุมื้อบ่หรือว่าบางมื้อก็นอนนาบางมื้อก็นอนเรือน
บางมื้อก็นอนนาบางดำนาหั้นเดี๋ยวนี้ก็นอนเรือน
โอ้ บางมื้อก็นอนนาบางมื้อก็นอนเรือน
โดย โดย
อืม ถ้ามื้อใดยากๆแหน่ฝนตกดินแหน่ก็นอนนาเนาะ
แม่น บ่ได้มา มันค่ำเด้
<laughs> โอ้
โดย ทางน้องเพิ่นโสดเด้นี่เนาะ
แม่น
สาวโสดเพิ่นนี่
แม่นแม่น
ยังบ่ได้แม่นแม่ห้างน้อยบ่
ยัง
อืม
สาวโสดจริงๆเราบ่เคยมีผัวเดะ
บ่ค่อยมีผัว
บ่แม่นแม่ห้างน้อยได้อพี่น้องเอ้ยผู้สาว
แม่นแต่เราอาจจะมีคนในใจอีกไม่นานนี่ก็บ่รู้
เออมีรุ่นปานนั้นบ่เอ้ย
<laughs> แม่นก็มาติดตามรอลุ้นนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อาจจะในเร็วๆนี้บ่
อาจจะเร็วๆนี้หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่แน่นอนพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีสิทธิ์อยู่ได้นี่
ยังมีสิทธิ์เนาะ
อืม
อืม
บ่บอยฉีดน้ำหอมมันได้ใช้นี่ อืม
อยู่ที่บ่ได้สี
<laughs>
<laughs> โอ
โอ้โดยพี่น้อง้
ย
เจ้าคือบ่นอนนานนะแม่บ่ได้ก็ได้
แม่น
มีไฟฟ้าบ่
อัน แม่นมันบ่มีไฟฟ้าแล้วก็มันบ่มีน้ำมีในเด้
เออ
น้ำก็สิอาบก็อาบน้ำไร่นา
น้ำให้นะ
น้องตาย โดย
เออจะมาเรือนได้ซะอาบน้ำ
มาเรือนอาบน้ำได้เพราะว่าเพิ่นมีไดเด้มีห้องน้ำ
น้ำใด โอ้น้ำใดน้ำบาดาลนี่แหละ
โดย
เออ
อืม
เว้าง่ายๆซะน้องเพิ่นย้านดำ
<laughs>
<laughs> อันบ่ย้านดอกดำก็ดำอยู่อันนี้ก็เนาะ
เราเป็นผู้สาวเด้
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นาก็แบบ
อืมบ่ย้านดอกติดำ
โดย
บ่สะดวกปานใดหั้นนะ
แม่น
โอ้
เจ้าบ่ขี้คร้านบ่เที่ยวไปเที่ยวมา
อื้อบ่ขี้คร้าน
อืมก็บ่นอนนานำแม่พุ้น
ขี้คร้านน่ะมันบ่ได้กิน
อืมแล่นป่าโลดเนาะ ขี้คร้านนี่แล่นป่าเลยเราอะโอ้
<laughs>
มันบ่ได้กินหยัง
เราเป็นคนขยันเดะน้องต่าย ค่อนข้างครอบครัวเราก็คือรู้ดีเนาะ
แม่นบ่ค่อยมี
ก็ แม่นบ่ค่อยมีก็ลำบากแน่
ทุกข์ยากบางมื้อก็บ่ได้กินข้าวก็
โอ
อื้ม
ขนาดนั้นพู้นใดทุกข์ยากเนาะ
อืม
ด้วยความทุกข์ความยาก
ทุกข์ยากลำบาก
แม่น
แม่นๆๆ
ว่าซั่นซะ
แต่ก่อนนี่ <laughs> จานบอยจักแม่นหยังนะจานบอยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อก่อนนี่เฮือนเรานี่ได้ไปอาศัยอยู่พู้น
เจ้า แม่นบ่เคยเห็นบ่
แม่นแต่ข้อยน่ะบ่ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่น
เอ้าไผสัมภาษณ์
ตอนนั้นเห็นแต่อันทางบ่จิตนั่นแหละ
อืม
ทางบ่แซน เราอาศัยดินเขาเจ้าอยู่บ่น้องหลาตอนนั้นน่ะ
โดยขออยู่ดินเพิ่นนำบ้านนี่แหละเพิ่นว่าให้อยู่จัก2-3
แม่น
ปีแหละอยู่เท่าใดปีก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะเดินเพิ่นเด้เทื่อเพิ่นอยากดำไร่ดำนาใช้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นไปปลูกอยู่ไร่นาได้บ่โอ
โดย
อืม ก็เลยซุมื้อนี้เจ้าก็เลยมาอั่นขออยู่เรือนของพ่อของบ่าวแสน
ว่า
โดย
เนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ่ซื้อดินให้เจ้านี่
ดินเราอันนี้เราซื้อแต่ว่าเพิ่นก็เสียเงินให้มื้อหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็ออกนำ
โดย
ดินน่ะจักหมื่นดินน่ะ
อืม
ดิน30,000เราให้ไปได้ 20,000
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็
อันเพิ่นสิได้20,000นี่ก็ตั้งเท่าใดปีพู้นใด
<laughs>
ว่าง่ายเพิ่นช่วยเนาะเพิ่นช่วย
แม่นเพิ่นช่วย
โดย
มื้อหนึง
โดย
แม่น
ได้ดิน 30,000
เพิ่นช่วยมื้อหนึ่ง
โอ้ก็ดีแล้วน่ะ
ดีแล้วเสาก็บ่แม่นเพิ่นซื้อให้ซ้ำบ่จักบ่
โอ้ ดีก็โคตรโคตรดีเลยแหละเช่าก็เพิ่นซื้อให้
ห่าเด้ ตั้งเสาตั้งหยังอีก
ตั้งเรียบร้อย
ตั้งแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ก่อเด้ได้แต่แอวมันกับถมขี้ดิน
อืม โดย พู้นแหละเฒ่าน้องต่าย
อันมีหาเงินหาคำได้เนาะ
หาเงินหาคำได้หรือว่า
มีข่าวดี
มีข่าวดีพู้นแหละจั่งสิได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานดำเนินการต่อกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
น้องเพิ่นก็ ยังโสดอยู่ว่าชัดๆตอนนี้นะ
แม่น
ยังจีบได้อยู่บ่
อาจจะได้อยู่ตอนนี้แต่ว่าอีกไม่นานก็ยังมีเจ้าของก็ย้านบ่ได้แหล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ก็สิพอมีสิทธิ์แหละ
เบาหลีสิบ่มีสิทธิ์และบาดบ่ไหว
เว้าอีหลีน่ะบ่มีสิทธิ์แล้วเว้า
<laughs>
มื้อนั้นยังเปิดใจน้องเพิ่นอยู่
อีหลีน่ะ แม่น
พอมามื้อนี้สิเบิดสิทธิ์แหละ
<laughs>
สิปิดใจไว้แท้เด้
อืม
โดย
วันนี้แหละคนงามเนาะ
แม่น น้องเพิ่นก็เป็นคน หุ่นดีสูง
คุณดีนะ
แม่นงาม พี่น้องเอ้ย
คุณดี
ถือว่าน่ารักได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวน้อยเนาะ
โตน้อย
บ่บ่อยไปกวมหมวกไปแน่
<laughs>
ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เบาอีก
มื้อนี้บ่แดดเลยมื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อเลย
ครึ้มเบิดมื้อเนาะ
คุณฟ้าคุณพล
อ๋อ แม่นไปนาได้กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้นะ
มื้อนี้นะกินกับ กบ
กับกบ
โดยพ่อน้องตาย
เพิ่นห้องไปได้กบนั่นแหละ
อืม <laughs>
<laughs> บ่รู้แน่เนาะสอนมันก็บ่หลายแน่
เอฟเอฟเอฟเนาะ
เอฟเอฟ
FF ก็บ่ได้สู่พังมันเนาะ
พ่อของน้องนี่เป็นคนหากบหมานได้บ่
มานบ่มาน
โดยโดย
แม่น
กบบ่
โดยก็พอได้กินอยู่
แต่ก่อนนี่ พ่อแฝดนี่ได้ไปหากบกับพ่อเราอยู่เดะ
ใส่เบ็ดบ่
ใส่ตุ้ม
ใส่ตุ้มใส่ไส้นะบ่
กบเป็นโตไปได้กบ
แม่น กบเป็นโต
<laughs>
แบบนี้แหละบ่บ่อย แบบย่างแบบบ่บ่อยนี่แหละ
<laughs> ก็บ่บ่อยเป็นกบมัน
<laughs> ก็คนขี้โซ่เลยพี่น้องเอ้ยบ่บ่อยแล้วคนมักหยอกเนาะ
น้องใต้นี่ก็เป็นคนมักหยอกคือกัน
มักหยอกอารมณ์ดี
โดย
เดี๋ยวเป็นตาหยอกตอนกลางคืน
เนาะ โอ้แม่น
<laughs>
แม่นเอาหากแต่ว่า ไว้ให้คนพิเศษแล้วหยอก
ส่งเงินมาให้บ่
จังบ่บ่อยเว้ามีหยังเนาะ
แม่น
บอกแล้วออกไว้ไว้
<laughs> ไว้ให้คนพิเศษเลาหยอกกลางคืนเนาะ
เห็นเด้อ
แม่น
อ๋อเอ้ยคนพิเศษเดี๋ยวนี้ก็คาดว่าสิมีแล้วล่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้เปิดเผย
แม่น เพราะว่าแม่นเพราะว่ายังอันอุบๆไว้อยู่นะเพราะว่ายังทันได้เปิดตัวเด้
โดย
แต่อีกบ่โดนบ่นานมาจักสิได้
พ่อแพทย์กำลังเปิดใจไปประมาณ 4-5 วันเนาะ
แม่น
ก็
ประมาณวันที่หยังว่าเราเปิดใจกับบ่าวบอยตอนนั้นนี่ ถ่ายน้องเพิ่นนี่
วันที่20บ่
แม่นสิประมาณวันที่
ประมาณวันที่เช้านั่นแหละ
วันนี้วันที่ 24 4 มื้อ
20 แม่ 4มื้อ ถือว่าเสน่ห์แรงเด้บ่โบ
โอ้สิเนี่ยเลยเราคนมักยิ้มเลยหัวเลย
<laughs> แม่นมักยิ้มมักหัว
ว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
เพิ่นเป็นตาฮักตาแพง
แม่น คนเป็นตาฮักตาแพง โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกินข้าวมาแล้วบ่นี่
โดยกินมาแล้ว
สิบ่อยากอีบ่ตันเด้อ
อือ
นั่นแหละยังจ้อยจังพอ
แม่นถ้าอยากนี่เฮ็ดได้ไดซะข้าวบ่ได้เอามาซัก
<laughs> ฮะ บ่ยากเรามีแต่แบบ มื้อเราก็กินข้าวสองคาบซี้นะเราเป็นคนบ่อยากข้าวปานใดเดะ
โอ้ โอ้พอแล้วจังหุ่นดีแม่น
คนท้องจักจั่น
<laughs> จักจั่น
ต้องจักจั่น
จักจั่นนี่จะบ่กินข้าวเด้กินแต่น้ำหมอก
อืม อืม <laughs>
กินน้ำหมอกเจ้าบ่อัน
บ่แม่นน้ำชาติ
ซื้ออันนั้นมาเนาะ
เป็นหยัง
มาม่าปลากระป๋องอันคลายหิวอะนะเวลาหิวจนคืน
โอ้
เอา
อืม
ต้มมี่กูมื้อนี่บ่ได้ใส่ไข่ได้คันใส่ไข่พร้อมนี่
สิเป็นพิเศษ
ถ้วยหนึงนี่ 20,000 บ่ได้นะคันใส่ไข่หน่อยนึง
<laughs>
แม่นพิเศษเด้อ
ใช้ไข่ช้องได้ค่ะ
30
อืม
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าใช้ ทั้งแม่มัน ทั้งพ่อมัน
<laughs>
บ่บ่อยมาหยอกย้อนติ
โอ้ แม่น
เห็นผู้สาวนี่บ่ได้
ๆบ่ได้แล้วบ่บ่อย
เจ้าเห็นหยังหนังคอกว้างล่ะไม่อัน
<laughs>
เจ้าไปติดใกล้กันแน่เนาะ
แม่นๆ
ยับออกอันนึงล่ะยับ
อืมเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ
ยับแม่น
เออคนละมุม
อืม
โอเค
เพราะว่ามันสิ
เจ้าติดขึ้นคอเสือแล้วเนี่ย
<laughs>
เอายังว่าเบาอีหลีใช่ไหมน้อยเด้นี่
แม่นตัวก่อนนั้นสิใหญ่กว่านี้
เพราะ เสือมันอ่อนเด้
โอ้
เสื้อมันอ่อน
เสื้อยังอ่อน
อืม
เสื้อบาง
แม่น
แม่นเสือมันบาง
ถ้าเจ้าให้เสื้อเปียกนี่เพิ่นก็บ่รอดเด้นี่
<laughs>
<laughs>
โอ้ก็บ่ให้มันเปียกแล้วอะ
อืม
เนาะ
เสื้อผงเสื้อผ้า
เฮาก็ ยังบ่ได้เห็นพ่อแม่เพิ่นจักเทื่อเนาะ
แม่นเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิไปหาน้องเพิ่นอยู่นะ
น้องเพิ่นเด้ ยังบ่เห็นจักเทื่อ
ไผ
น้องเพิ่นก็ได้
น้องของน้องตาย
น้องของเรานะฮะ
พ่อแฝดนี่เห็นตั้งแต่โดนแล้วพ่อแฝดนี่
แม่น
แม่นเคยมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่ตอนนั้น
แต่ว่าเราก็บ่เข้ามาบ้านบ่เข้ามานอนบ้านเพราะว่าเรือนหลังนี้ก็บ่แม่นเรือนเจ้าของอีกนะ
แม่น
แม่นแล้วก็อยู่
เลยฮุบ
ได้นอนนานี่ก็นอนนาเลยว่ะ
ไร่อยู่นา โอ
มันสิฮุบ้มานอนทั้งเบิดครัวเบิดหยังก็เกรงใจเพิ่นอีกแม่นบ่
เกรงใจเพิ่น
แม่นเกรงใจ
คือเฮาเอาเพื่อนเพิ่นก็ดอกกะดิ
<laughs>
อันนี้ยังว่าพอได้ให้เจ้ามานอนผู้เดียวก็
<laughs>
พอได้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นละต่างเฝ้าเรือนเฝ้าซาน
โดย เผาเรือนเผาซานให้เพิ่นเลยนะ
เพิ่น
โอ้
แต่กี้ก็บ่ได้มีคนมานอนหรอกเงียบสม้อยอยู่
เงียบสมอยอยู่เนาะ
นั่นเนาะ
โดยน้องตายมานอนนี่แหละจั่งใต้พื้นใต้ไผเห็นหุ่งเห็นเรืองแหน่
แถวนี้นี่เพื่อนนี่ก็นอนบ่น้องตาย
แม่นเรือนหลังนี้ก็นอน
หลังนั้นก็นอน
หลังเทิงหัวนี่ก็นอนเรือนหลังนี้ก็นอน
อืม โอ้ก็แสดงว่าหลายคนอยู่เนาะ
ทาง
โดยไอ้เรือนหลังนี้ก็นอน
นี่ล่ะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นหลังนี้ก็นอน
โดย
เฮือนหมู่เจ้าแหละเนาะ
โดย
อันสาวหยังน้องหยังวะ
เอาบนบ่
บ่แม่นเฮือนหลังนี้อีกหมู่ของน้องต่ายเพราะว่าเคยเห็นเราไปนำกัน
ผู้สาวบ่
แม่น
จับมาเปิดใจช้าเพื่อน
เอื้อยศิลา
สิเอื้อยศิลาบ่
อืม
บ่นี่เฮือนนี่นะหลังนี่ใกล้ๆนี่
สะบันบ่
แม่นๆเราไปหาเงินแล้วบ่
แม่นเลาไปหาเงินแล้ว
โอ้เสีย
โอ้เราไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยแล้ว
ได้แล้วไปก่อน
แม่นเราก็รุ่นราวคราวเดียวกับน้องต่ายนี่ล่ะ
อืม
ไปเด้อบ่บด
โอ
อืม
โอ้
ติด้เตอพี่น้อง
เนาะพี่น้องเอ้ยแล้วหลังนั้นก็นอนโอ้ยพอตอนนั้นจั่งบ่ย้านเนาะก็เฮือนพี่เฮือนน้อง
แม่น
โดย
นอนข้างๆรอบๆเรือน
โดย
หลังนั้นก็เนาะ
อืม
แม่น
ก็คือน้องเพิ่นก็มักคนแบบว่าค่อนข้างมีอายุกว่าเจ้าของ
แม่นค่อนข้างว่า
ว่าซั่นซะ คันเด็กน้อยคือคันหนุ่มหนุ่มหน้าตาดีคือเว้าอีหลีนี่เลาบ่เอา
แม่น
<laughs>
<laughs> แล้วว่าคนมีอายุ
ต้องการคนแบบ support เราได้เนาะครอบครัวเราหั้นนะพี่น้องเอ้ยดูแลครอบครัวเราได้
หากสิใช้เบ็ดนั่นกบมาสู่แจ้วก็ได้อยู่ดอกทางเว้าอีหลีก็ได้
แม่นบ่
จบตาบอดบ่
อื
กบตาบอดปะดิ
ม สิใช้มานอยู่เบ็ดกบก็เนาะบ่ลีเนาะ
แม่นหมานหมาน
อืม
ตาบอดมันกอตา
พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องเพิ่นก็ได้แต่ยิ้มพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ทันพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
อืม
แม่น <laughs> แพทย์ก็ถามบ่เก่งปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่เราหลายเพราะ
โอ้ก็รอฟังนำกันพี่น้องสิมีข่าวดีหรือบ่มีข่าวดีกันเนาะ
อืม แม่น
ทางด้านน้องเพิ่น
มารอลุ้นนำกันว่าสิมีข่าวดีเร็วๆนี้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
รอลุ้นนำกัน
โดย
แม่น
สิมีการเปิดตัวเร็วๆนี้บ่หรือว่า
ยัง FC ฝั่งไทยยังมีอัน
มีสิทธิ์
สิทธิ์
มีสิทธิ์อยู่บ่
จีบอยู่บ่
น่าจะมีอยู่บ่เนาะหรือว่าบ่มี
บ่รู้แหล้วน้องต่ายกั้นเนาะ
โอ ยังบ่รู้
บ่ฮู้
<laughs>
คันมีก็โอ้มีผู้ซัปพอร์ตก็บุญหลายแหล้วเนาะ
โอ
อื้ ม
ถ้าแบบว่าผู้อายุหลายแน่นี่เจ้าก็รับได้เบิดเนาะ
โดย
เพิ่นสิยกสมมุติว่าเพิ่นสิยกขันหมากมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เด้เจ้าสิเอาบ่
โอ้ เจ้าสิเอาบ่
เอ้าคันเพิ่นดูแลเราได้หรือว่าดูแลครอบครัวเราได้โดย
เออคันเพิ่นกล้าว่าดิ คันเพิ่นกล้ายกขันหมากมาทางเพื่อนแบบนี้เนาะ
โอ้
โดย
แม่น
ยามนี้ก็ยามฟ้ายามฝนเนาะ
แม่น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 
ซุมเบาโอลินี่สิถ้ามาแต่พ้นก็ได้เนาะ
โอ้ยเมาโลดแหล้วไทเรานี่เนาะ
พ้นเยื่องๆว่า
เมาไง
ฟ้อนเยิงๆแล้วแห่ขันหมากมานำเพิ่น
อืม
<laughs>
เพราะว่าเรามาเปิดใจเด้เนาะ
อืม แม่นแม่น
เรามาเปิดใจเด้เราก็ต้องมากินตอนบ่
มากินต่อ
มากินชีส
โอ้ยเนาะพี่น้อง
น้องกาย
กินดองน้องคือบ่ส่งข่าวว่าซั้นย้านเปลืองตอน
เจ้าต้องสืบเองเด้
<laughs> ต้องสืบเอง
โอเค
<laughs>
เออน้องต่ายก็บ่ใจดำปานนั้นดอก
เออ
บ่ใจดำปานนั้นเนาะ
แม่นก็เพราะว่าอยู่บ้านเรานี่ส่วนหลายกินดองแต่งงานนี่ก็ส่งข่าวกันเนาะ
โดย
กลับไปหากันในหมู่บ้าน
เกือบสิเบิดบ้านพู้นแหล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็ส่งข่าวกัน
อ๋อพอดีงวดเป็นคอกบ่ได้กันเบิดบ้าน
<laughs>
เนาะ
โอ้งัวสองโตหรือว่าสามโตนั่นเด้
โอ้มื้อนี้
ประมาณนั้นได้บ่โอ้ยงัวน่ะ
แม่นเฮาถ่ายน้องต่ายนี่2-3เทื่อแล้วแต่ยังบ่ได้เคยถ่ายเฮือนชาลานแป้นเฮาเรา
แม่น
มื้อนี้เฮาสิพาไปรีวิวเฮือนชาลานแป้นแล้วบ่สองคนนั้น
มื้อ แม่น
แบบว่าไปแต่สองคนนี่นะให้น้องต่ายเพิ่นก็บ่ไปนำย่างไป
แม่น ไปรอเบิ่งเนาะ
แม่นย่างไปทางนี้ได้บ่เนี่ย
โดยได้ไปทางนี้
เอาเป็นมื้อหน้าเป็นหยัง
เบิ่งหน้าก่อนบ่
แม่นเราจั่งชวนน้องเพิ่นไปเลาะเบิ่งเรือนเบิ่งชานเลยแล้วจั่งถ่ายรีวิ
อ๋อ
<laughs>
วเลยหั้นนะ
มีแต่หญ้าเรือนก็
ได้
โอ
แบบว่าพ่อแพทย์เดี๋ยว้ตอนนี้พ่อแพทย์ขี้คร้านย่างอะนะทางเพื่อนนะพี่น้องเว้า
<laughs>
ฝนมันตกแน่ว่าโอ่งเนี่ยแฉะๆอยู่
ความซื่อ
อ๋อเรื่องตึงตกมือตี
เนาะพี่น้องเอ้ย
เอา
ทางมันก็เปื้อนแน่
โอเคได้บัดนี้นะทางเฮาก็ได้เนาะ แม่นบ่
แม่นแม่น
ถือว่าโดนพอสมควรนะนี่ครับมารบกวนน้องเพิ่นกันเนาะ
แม่นแม่น
โดย
เอ้ามากระลอกเด้น่ะ
แม่นบ่
<laughs>
แม่นจนถือไปนำพ่อแพทย์น่ะติดแฮง
ไฮโล
ตีนมากระหลอกแห้งตีโอ้
เอ้อ แต่ได้ก็โอเคเด้อล่ะเด้อขอให้เจ้าอันพบคนที่ดีๆเนาะ
โดย
แม่นขอให้เจ้าโชค
โดย
แบบว่า
ดีแล้วก็พ้อคนที่จริงใจเนาะน้องหละก็บ่อยากให้
โดยโดย
แม่น
ตั๋วให้ต้มเพิ่นแต่ก็เพิ่นก็บ่อยากให้ตั๋วมาหลอกมาต้ม
ต่อยต้มเพิ่นเด้
น้องเนาะก
แม่
โด็ย
ขอคนโสดแท้ๆพี่น้องเอ้ย
น เออบ่
ฮักจริงบังแต่ง
ให้มีเมีย
บ่ให้มีเมีย
แม่นมีมัก
โดยถ้าเพิ่นมีเมียก็
ถึงสิมีมาก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นโสดหั้นนะ
บ่เอา <laughs> โดย
อ๋อแบบว่าพอห้างพอใหม่ก็ได้
ได้เนาะน้องหละ
ตอนนี้
โอ้ได้เพิ่นว่า
โดย
เอ้าโอเคทางจุ้มอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ
แม่นขอตัว
โดย
เพราะมันก็สิค่ำ
อำลาพาจากก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เออจังได๋ก็โอเคสบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
โอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เราก็มาทักทายสบายดีทางน้องต่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องต่ายนี่อาจจะมีข่าวดีหรือว่าจั่งใดเร็วๆนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ยัง พิจารณาอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าหนุ่มใดผู้ใดสิเข้ามาจีบหรือว่าทักทายสบายดีหรือว่ามาโอ้ลมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดโตยังอันนั้นอยู่ก็เพราะว่าบางคนก็อาจจะโทรมาคุยมาลมแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า เราอาจจะรู้ในใจดูทางน้องต่ายเนาะพี่น้องเพราะเราอาจจะเคยลมเคยหยังกันอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น่าจะ ข่าวดีนี่อาจจะมาเร็วๆนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้โฟร์แฟดก็ได้มาเยี่ยมยามอัปเดตตามข่าวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องต่ายนี่ก็ถือว่าเสน่ห์แรงเด้พี่น้องเอ้ยโฟร์แฟดได้ถ่ายสัมภาษณ์มาก็บ่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่า มีคน แบบ เกือบว่าจะปิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ มี แบบคนพิเศษเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอแฟนนี่สิอุบๆไว้ก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องโอเคพี่น้องก็เพิ่นอาจจะฮู้ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาพ่อแฝดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้พ่อแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อน้องแฝดอีกคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง